SET หลุด หนึ่งสองแปดศูนย์ แบบนี้แต่ยังมีหุ้นตัวไหนที่เป็น uptrend อยู่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับสำหรับไลน์กรุ๊ปเทคนิคสองพันยี่สิบห้า ครับ เราเจอกันทุกวันไม่เว้นวันหยุด วันนี้จะมาสแกนหุ้นที่เป็น uptrend เน้นย้ำนะครับ หุ้นที่เป็น uptrend ที่เป็นขาขึ้น เท่านั้นนะ เพื่อจุดประสงค์จะได้ดูว่าสิ่งที่เราถือมาน่ะ มันถึงจุดขายแล้วหรือยังนะครับ เราไม่ได้สนใจนะ จุดประสงค์แรกของผมก่อนนะ เดี๋ยวผมบอกก่อน key หลักเลยถ้าเกิดใครตามผมมาตลอด เราไม่ได้สนใจนะครับว่าเซ็ตมันจะขึ้นไปได้ไกลแค่ไหน เนี่ยเราไม่สนใจนะว่าเฮ้ยเซ็ตจะไปถึงพันสี่พันห้าหรือเซ็ตจะลงไปหนึ่งพันเนี่ยเซ็ตจะพังหรือยัง อย่างเงี้ยเราไม่ได้สนใจขนาดนั้น แต่เราสนใจว่าหุ้นที่เราถืออยู่อ่ะมันพังฐานยัง เพราะเซ็ตมันก็คือมันก็มี pattern ของมันถูกไหมครับ สมมติเซ็ตมันเป็นขาขึ้นแบบเนี้ยถูกปะคุณไปถือหุ้นที่เป็น ขาลง เนี่ยมันก็ลงอย่างเงี้ยไหมมาคนละเรื่องกันเลยครับ หุ้นแต่ละตัวมีกราฟของมันเอง มีพื้นฐานของมันเอง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อน เดลต้า ไหมเดลต้าเราไม่ได้สนใจนะว่าเซ็ตจะไปเท่าไหร่ จะลงมาเท่าไหร่ เราสนใจว่าถ้าเกิดเราถือเดลต้าอยู่เนี่ย นะครับ เมื่อไหร่ที่เราจะออก ใครที่ถือเดลต้ามา เราเข้ากันมาตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ปุ๊บ เห็นปะ สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเช่นเคยนะ ผมจะพูดแบบนี้เสมอ เราขายที่จุดสูงสุดไม่ได้ เรา เอาลงมาแบบนี้ได้นะครับนะแล้วเราพังฐานนี่เราถึงออก นะครับนะเนี่ยเราขายตรงนี้ไม่ได้ แต่เราเริ่มขายตรงนี้ได้ เราขายที่จุดสูงสุดไม่ได้ แต่เราขายตอนที่มันกลับหัวลงมานะครับ แล้วก็เราไปออกตอนที่มันพังฐานนะครับหนึ่งแปดสองนี่คือจุดที่ พังฐานนะครับ ตรงนี้อาจจะ take profit ถ้าหลุดนะครับ ถ้าไม่หลุดไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแถวๆตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสองศูนย์หกตรงนี้ นะไม่หลุดไม่มีปัญหาอะไรครับ ถ้าหลุดตรงนี้แถวๆตรงนี้หนึ่งแปดศูนย์เลิกทุกกรณี ไม่หลุด ไม่เลิกนะครับ นะอ่ะโอเค เห็นยัง นี่คือคอนเซปต์เรามีแค่นี้เอง อ่ะมาแหละ Advance Advance เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่มันย่อแล้วเห็นไหม เนี่ยผมถึงบอกไงครับว่า พอถึงจุดใกล้ๆตรงนี้ take profit ซะหน่อยเถอะนะไม่เห็นเป็นไรเลยถูกไหม แต่ Advance ถ้าเกิดใครถือมาเนี่ยเห็นไหมเราถือแต่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เอารอบนี้รอบจริงๆ เราถือกันมาตั้งแต่ รอบนี้เลยนะ ยังไม่ได้ขายเลย นะครับเนี่ยตั้งแต่แถวๆตรงนี้อ่ะแต่บางคนอาจจะขายไปแล้วเนี่ยณวันนี้เห็นปะห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์สบายๆ ใครมาเจอกันที่หลัง เราเข้าตรงนี้ นี่เราเข้าตรงนี้ นะครับเนี่ยเราเข้าตรงนี้ณวันนี้เห็นปะสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ถึงจะออกเนี่ยอ่ะถ้าหลุดอาจจะ take profit สักนิดนึง ไม่ว่าอะไรถูกไหมครับแต่ถ้าหลุดตรงนี้ออกหมดเนี่ยเอาสามร้อยตรงนี้เนี่ยครับสามร้อยเนี่ยออกหมด นะครับเนี่ยออกหมดแต่ผม ตีตรงนี้ไว้ให้หน่อยนะครับ จุดไหนที่ควรจะออก สามร้อย สามร้อย เอาเลขกลมๆเลย ถ้าหลุด สามร้อย เลิกก่อน นะ เราเอาหุ้น เราอยากได้หุ้นที่วิ่งเข้าหา target price ถูกปะ target price ปรับขึ้นหนีไปเรื่อยๆนะเห็นปะเนี่ยวิ่งเข้าหา target price target price ปรับหนีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วซื้อตอน ย่อเห็นปะไม่ซื้อ ตอนยอด ซื้อตอนย่อ ไม่ซื้อตอนยอด นะ อ่ะดู เอส ซี บี เอส ซี บี จริงๆผมรอซื้อจังหวะเดียวเลยคือจังหวะ ปลายปีเพื่อจะไปเอาปันผลตอนต้นปีคือไม่ใช่เอาปันผลไปเก็งตอนมันขึ้นเพื่อรับปันผล นะ ทีนี้อ่ะดูนะครับ เอส ซี บี รอบนี้รอบนี้นะรอบนี้เรา ถือมาแต่ตรงนี้ถูกไหมครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยอะไรที่มันใกล้ๆถึงมูลค่าแล้วอ่ะขายซะบ้างก็ไม่ผิดนะครับตรงนี้เห็นไหม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลุดตรงไหนเราจะเลิกหลุดตรงนี้เราจะเลิกเห็นปะ เนี่ยเราเอาแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอแล้วเหลือแหล่มันเกินปันผลแล้วอ่ะถูกไหมครับเราพอแล้วถูกไหม เราอย่าโลภจนเกินไปเราอย่ากลัวจนเกินไปเนี่ยเราได้รอบหนึ่ง สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้ารอบก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนะถูกไหมรอบละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบละ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเหมือนกันนะเหมือนกันจะหมัดฮุกจะหมัดแยบสุดท้ายน็อกเอาท์ได้เหมือนกันนะ งั้น เอส ซี บี เนี่ยเห็นไหมครับตราบใดที่ยังไม่หลุดตรงนี้นี่คือฐานใหญ่ใช่ไหมฐานตรงนี้เห็นไหมครับหนึ่งสองห้าก็ let's profit run ต่อถ้าหลุดเลิก SET หลุด หนึ่งสองแปดศูนย์ แบบนี้แต่ยังมีหุ้นตัวไหนที่เป็น uptrend อยู่มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้สไตล์ไฮบริดของเราเน้นระยะกลางถึงระยะยาวไม่ต้องนั่งเฝ้าจอสวัสดีครับผมหมออั้นนะครับโปรโมชั่นพิเศษมาถึงแล้วนะครับรุ่นสุดท้ายปิดท้ายปี สองพันยี่สิบห้า basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดและกราฟเทคนิคครับ ผมเป็นเจ้าของเพจรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A เวอร์ชันสอง เจ้าของ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือสองเล่มนี้ครับรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ คอร์สแรกนะครับ basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ สามสิบห้า หุ้นไทยหุ้นนอก ดี อาร์ ทองคำกองทุนคริปโตดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคสอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกนะครับเริ่มเรียน สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้สมัครวันนี้โปรหนึ่งแถมหนึ่งแถมคลิปรุ่นปัจจุบันรุ่น สามสิบสี่ ให้เข้ามาเรียนไปก่อนแล้วผมจะทิ้งเอาไว้อีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์และตีกราฟวางแผนเทรดสอนเสร็จแล้วลงเลย ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็มทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ และพิเศษสุดนะครับสมัครภายในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ผมมี Special Live หุ้น Deep Value ให้นะครับคือหุ้นที่ลงมาลึกๆแต่ว่า Earning ดี อี พี เอส ดี แล้วกราฟลุ้นฟื้นตัวผมจะมีไลฟ์ให้ด้วยแล้วก็มีเป็น short note แบบนี้สั้นๆให้นะครับ การเรียนสอนสดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด หก สัปดาห์ เจอกันวันอังคาร สองทุ่มครึ่ง วันพฤหัส หกโมงเย็น เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด ดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีนะครับ และไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้นะครับ เพราะผมมีไลน์กลุ่มไว้ให้สอบถามได้ในขณะเรียน หลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ จะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่าไว้ส่งข่าวทุกวัน และมีการสอนทบทวนให้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนต่อครั้งนะครับ ดูพื้นฐานเริ่มตั้งแต่สรุปตลาดวางแผนเทรดทุกสัปดาห์ Mindset Money Management หุ้นไทยหุ้นนอกทองคำกองทุนคริปโต การประเมินมูลค่าหุ้น งบการเงิน Fund Flow Business Cycle และเอา paper หุ้นสวยๆ มาศึกษากัน ส่วนอ่านกราฟเทคนิคนะครับ จะเริ่มตั้งแต่การตั้งค่ากราฟโดยการใช้ Trading View เลย Trend Line แนวรับแนวต้าน Trend Following แท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave สูตรสแกนหุ้นและตีกราฟวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์นะครับ นี่ครับเป็นไลน์กรุ๊ปวางแผนเทรดสรุปตลาดตอบคำถามพูดคุยทั่วไป ท่านสามารถที่จะมาคุยมาสอบถามกับผมได้ในระหว่างเรียนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราไม่จำเรียนเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้ให้เรียนเมื่อพร้อม แต่ไม่ควรจะ delay เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ส่วนใหญ่จะเรียนวันอังคาร สองทุ่มครึ่ง และวันพฤหัส หกโมงเย็น สามารถเรียนย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ เนื้อหาตารางเรียนก็เป็นประมาณนี้ Mindset Money Management เห็นไหมครับ ทองคำ หุ้นกู้ กองทุน หุ้นต่างประเทศ ดี อาร์ อี ที เอฟ Trend Line Trend Following แนวรับ แนวต้าน เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Stochastic อาร์ เอส ไอ จุดซื้อ ระบบ Run Trend สาม Time Frame กราฟแท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio ซื้อหุ้นยังไงไม่เสี่ยงดอย Cut Loss ยังไงทุนไม่หาย ถ้าท่านทำอย่างนี้ไม่เป็นให้มาเรียนนะครับ ไปถึงงบการเงิน การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ การประเมินมูลค่าหุ้น หุ้นกองหลัง หุ้นปันผล และการใช้เทคนิคอลกับหุ้นกองหลังถือยาว หุ้น หก ประเภท ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave Fund Flow Business Cycle Top Down Analysis Crypto Basic to Update และสูตรสแกนหุ้นครับ ทั้งหมดนี้เราสามารถเจอกันได้ในคอร์ส Hybrid รุ่นที่ สามสิบห้า นะครับ คอร์สที่ สอง ครับ จะเป็นระบบเทรด เจ็ด ระบบ สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง ปีผมสอนครั้งเดียว ดังนั้นเข้ามาทีหลังต้องเรียนกับคลิป สามารถดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีนะครับ ระบบเทรดทั้ง เจ็ด ระบบจะสามารถทำให้สามารถเทรดได้ทุกสภาวะตลาด run trend เทรดในหลุม Turn Around Wyckoff High Volume Breakdown Trend Line และ Swing Trade และผมยังมี Recap คือเอามาทบทวนกันทั้งหมดเลย เจาะลึกเลยในอีกประมาณ ห้า ครั้งนะครับ มาดูย้อนหลังได้ อันนี้ระบบเทรดเจ็ดระบบพิเศษนะครับ ผมจะมีไลน์กลุ่มเทคนิคอลสรุปตลาดตอบคำถาม อัดคลิปให้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ จะดูได้ สอง เดือนเต็มนะ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จในการเรียนเหมือนนักเรียนของผมในรอบ สี่ถึงห้า ปีเหล่านี้ สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ ไฮบริด สี่พันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท เทคนิคระบบเทรดเจ็ดระบบราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย บาท ทั้งหมดนักเรียนเก่ามีส่วนลดนะครับ และถ้าซื้อคลิป เทคนิค หนึ่งศูนย์หนึ่งบวกหนึ่งศูนย์สอง เพิ่มเติมหลังจากที่สมัครระบบเทรดเจ็ดระบบแล้ว ก็จะเป็นราคา สองพันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นฐานเทคนิคทั้งหมดเลยทั้ง หนึ่งศูนย์หนึ่งบวกหนึ่งศูนย์สอง ถ้าท่านสนใจสมัครทุกคอร์สนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ จะเป็นราคา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จากราคาเต็มทั้งหมด สามหมื่นกับห้าร้อย บาท ถ้าสนใจ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ แอท doctor underscore a หรือสแกน คิว อาร์ code นี้เลยครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สมัครก่อนได้เปรียบแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ พอจะเข้าใจคอนเซปต์ใช่ไหมครับ อ่า เค ที บี เค ที บี นี่เป็นอะไรที่แข็งมากนะสำหรับกลุ่ม ธนาคารนะเห็นไหม เค ที บี เนี่ยเราหาเนี่ยเราซื้อกันมาตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับในตั้งแต่ตรงแถวนี้เลยเห็นปะณวันนี้เห็นไหมถือมาก็สบายๆได้ทั้งส่วนต่างได้ทั้งปันผล ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้ยังไม่รวมปันผลนะแต่ถ้าใครมาเจอกันช้าหน่อยเราซื้อตรงนี้เห็นปะ หลักการคือหาหุ้นที่วิ่งนะเห็นไหมวิ่งเข้าหา target price เห็นปะ target price ปรับขึ้นแล้วซื้อตอนย่อเห็นไหมซื้อตอนย่อ อันเนี้ยซื้อตอนย่อเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหมณวันนี้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ละ ผมบอกใกล้ๆถึงจะ take profit สักนิดนึงนะ ถ้าหลุดตรงนี้เราเลิกเห็นไหมครับเราไม่สามารถไป ขายได้ที่สูงสุดแต่เราขายตอนที่พังฐานลง ผงกหัวลง นะครับนะพังฐานลงผงกหัวลง อืม เดี๋ยวดูต่อไปดู ดู ดี ไอ เอฟ หน่อย หุ้นปันผลนะผมไม่ได้ถือตลอดนะ ผมไม่ได้ถือตลอดนะ ผมในเมื่อเราดูกราฟเป็นขาเราจะสมมตินะเราถือเราดูกราฟเป็น เราจะถือตั้งแต่ห้าบาทขึ้นไปสิบบาทแล้วลงมาห้าบาทเท่าเดิมทำไม เราก็ ถือตอนห้าบาทไปขายแถวๆเนี่ย สิบบาทแล้วก็ลงมาตรงนี้เนี่ยเราขายสักแถวนี้สมมุตินะครับเนี่ยเราเอาส่วนต่างเอาปันผลเอาส่วนต่างเอาปันผลขาลงเราก็ไม่ยุ่งดิถูกไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราถือตอนนี้เอาส่วนต่างเอาปันผลเอาส่วนต่างเอาปันผลเราเล่นรอบเนี้ย รอบนี้เราก็ไม่เล่นสิครับเนี่ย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 เสียส่วนต่างได้ปันผลเสียส่วนต่างได้ปันผลเนี่ยผมก็ไม่เอาถูกไหมครับ นั่น ดี ไอ เอฟ ดูนี่นะ อ่ะณวันนี้เห็นไหมผมก็ถือมาเนี่ยรอบเนี้ยเห็นปะได้ทั้งส่วนต่างได้ทั้งปันผลเลยเนี่ยผมก็ถือมาช่วงเนี้ยเห็นปะเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยณวันนี้เห็นป่ะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละยังมีปันผลอีกถูกไหมสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ใช่ไหมครับแต่ถามว่าจุดไหน take profit อ่ะหลุดตรงนี้อาจจะ take profit สักนิดนึงถ้าหลุดตรงนี้เลิกนะครับ แปดจุดเก้า นะ แปดจุดเก้า อ่า ไทยออย ไทยออยเป็นเป็นขาขึ้นอยู่เห็นปะณวันนี้เห็นปะดูดิเนี่ยยก low ยก high ดูดูทันไหมครับเนี่ยเห็นปะอันนี้เป็นขาลงเห็นปะเนี่ยเป็นขาลงขาลงขาลงทำ new low ทำ new low ทำ new low อันนี้เป็นไงครับ ยก low ยก high ยก low ยก high เห็นปะ ยก low ยก high เห็นไหมเป็นขาขึ้น ฐานอยู่ตรงไหนไทยออย เนี่ยเห็นไหม ฐานอยู่นี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นปะ สามสิบสามจุดห้าตรงนี้ห้ามหลุด ห้ามหลุด ฐานถัดไปคือตรงนี้สามสิบสองตรงนี้ สามสิบสามจุดห้า นะครับ นะถ้าเอาจริงเลยถ้าเอาแบบดื้อสุดๆเลย คือโซนเนี้ยเนี่ยโซนเนี้ยเนี่ยตรงที่มันแย่ตรงนี้ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เอาเลขกลมๆเลยนะสามสิบนะครับ ไม่ควรจะหลุด สามสิบ หลุดสามสิบเราเราเลิกนะครับเพราะตรงนี้เห็นปะเนี่ยเนี่ยเอาตรงนี้ เพราะตรงนี้มันถึงมูลค่าพื้นฐานแล้ว นะครับมูลค่าพื้นฐานเนี่ยผมเอามาจาก ไอ เอ Consensus นะผมไม่ได้คิดเองนะเพราะเนี่ยถึงพื้นฐานตรงนี้ผมว่า อาจจะ take profit สักนิดนึงไม่มีใครว่าอะไรนะครับแต่ถ้าหลุดตรงนี้เลิกก่อน ถ้าไทยออยยังยืนเหนือสามสิบได้ยังไม่เสียทรงในขาขึ้นรอบใหญ่แต่ถ้าหลุดสามสิบไม่ใช่แล้ว เซนเทล เซนเทลดูภาพนี้ นะ เซนเทลจะเป็นขาขึ้นได้หนึ่ง ต้องต้องเบรกตรงเนี้ยเส้นเนี้ยสอง แมค ดี ตัดตอนนี้เห็นไหมมันเกิดสองเงื่อนไขละเห็นไหมครับ ทีนี้เซนเทล จะขึ้นได้ต้องยืนตรงนี้ให้ได้เห็นปะ ต้องยืนตรงนี้ให้ได้ตอนนี้กำลังก้ำกึ่งก้ำกึ่งไว้ จะฉุดลง หรือจะดันขึ้นน่าจะดันขึ้นแต่ตราบใดยังไม่หลุดตรงเนี้ยโซนเนี้ย เนี่ยโซนเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยโซนเนี้ยแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยดื้อสุดๆคือตรงนี้นะยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้าถ้าไม่หลุดยังไม่เสียทรงอะไรแต่ต้องยืนตรงนี้ตอนนี้เป็นโซนวัดใจโซนก้ำกึ่ง ถ้ายืนตรงนี้ได้สามสิบสองบาทได้นี่เป็นขาขึ้นนะครับยืนไม่ได้ เสี่ยงถ้าหลุดตรงนี้เลิกครับสำหรับเซนเทล งั้นเราไปทำการบ้านเพิ่มเติมกันดู สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ